มาแล้วครับ เสียงเอ๋ยเสียงเอ๋ยพวงมาลัยคู่ใครคนไหนเชิญมาจองรจนาคนผู้งอเคยครองงอมีรูปทองของน้องคือพี่เอ๋ย
เชิญก็เชิญเชิญสิยอดชายจะเสียงมาลัยไปให้ชื่นชมใครมาไว้คงได้สมอารมณ์รักรวมที่รมชมชื่นอุรา
เฮละวะ
มาสิมาเถิดมา
เอาเฮละวะ
มารับพวงมาลัยให้หากใครรักฉันจริงใจปองจะมอบให้ครองทั้งกายและใจดวงชีวามาเถิดมาเร็วไวรับพวงมาลัยไปเถิดเอ่ย
เป็นเนื้อบุญเคยนุ่นสร้างสรรค์ชาติก่อนเธอฉันนั้นเคยร่วมทำบุญบันดลและกุศลคงนำมีควรใจดำเลยนะแก้วตา มาที่มาเถิดมา มารับพวงมาลัยรักด้วยใจพักรักจริงยิ่งเอ่ยใช่ปองลองเชยชมแล้วจากไปโยนเธอโยนโยนเธอพวงมาลัยพี่ยอมไม่ใครชิงไปได้เอ่ย
เสียงเอ่ยเสียงเอ่ยพวงมาลัย
คู่ใครคนไหนเชิญมาจองรจนาคอยผู้งอเคยครองงอมีรูปทองของน้องคือพี่เอ๋ย
มองฉันมองเจ้าเงาะไม่เจอแปลกใจจริงเออนะแปลกใจ พวงพวงไปลงลงนางใดช้าไปมาลัยนี้คงร่วงรา
เอาเฮละวะ
มาสิมาเถิดมา
เอาเฮละวะ
มารับพวงมาลัยเงาะรูปทองจ้าคนตาคนดีอย่ามัวรอรีมาจะชื่นใจแม้ชนะคนอื่นมาชิงไปรจนาตรอมใจตายนะพี่เอ๋ย
เมืองตามนผู้คนมากจริงต่างคนคอยทิ้งยิงเป็นคู่ครองพวงมาลัยใครก็หมายใจปองรจนาจงมองดูให้แน่ตา มาที่มาเถิดมา มารับพวงมาลัยน้องป่ามาแล้วน้องแก้วจงฟังโปรดอย่าทิ้งชังเลยนะขวัญใจน้องจะน้องที่รูปทองภายในน้องโยนมาลัยให้พี่เถิดเอ่ย
เสียงเอ่ยเสียงเอ่ยพวงมาลัย
คู่ใครคนไหนเชิญมาจองรจนาคอยผู้งอคอยครองน้องมีลูกทองของน้องคือพี่เอ๋ย
จริงหรือเธอว่าเงาะรูปงามร่างกายเสื่อมทรามงามสันอยู่ในมองมองดูยังไม่รู้ความในคิดมาคิดไปแสนจะเบื่อตา
เอาเฮละวะ
มาสิมาเถิดมา
เอาเฮละวะ
มารับพวงมาลัยเงาะป่าตาโปนมันทะมนไม่ไกลรูปทองภายในในงามเริ่มลายเออลองลองให้มันมองดวงใจรจนาสามไฟช้ำใจสุดทน
ฟังน้องฟังฟังนิดเถิดเอ่ยชาติก่อนพี่เคยเป็นสังทองกลายเป็นทองงามประเทืองเกินรองน้องสวมลำลองแล้วก็ออกมา มาที่มาเถิดมา มารับพวงมาลัยฉันเกิดชาตินี้แม้มีกายสามแต่ใจพี่งามงามยิ่งกว่าใครกายจะดำงามมีงามอภัยรักพวงมาลัยน้องไม่นายเลย
เสียงเอ่ยเสียงเอ่ยพวงมาลัย
ผู้ใครคนไหนเชิญมาจองรจนาคอยผู้งอเคยของน้องมีรูปทองของน้องคือพี่เอ๋ย